ณเดชน์ช็อตฟีลมากหมื่นแรงโวลต์คลิปหวานเจมส์มาสอนแฟนตีกอล์ฟค่ะ เปิดตัวคลั่งรักกันสุดๆนะคะสาวพาย รินลดาและหนุ่มเจมส์มาปล่อยซีนสวีทกันให้เห็นกันบ่อยครั้งแล้วค่ะ ล่าสุดนี้โพสต์ภาพและวิดีโอที่เจ้าตัว สอนสาวพายตีกอล์ฟกระหนุงกระหนิงกันอยู่2คนค่ะทำเอาชาวเน็ตตาร้อนผ่าวเพราะออร่าความรักนั้นมันแพร่กระจายจริงๆ แต่หวานอยู่ดีๆ เจอช็อตฟีลซะอย่างนั้นแล้วค่ะ เมื่อกวาดสายตาไปเจอคอมเมนต์ของพี่ชายสุดซี้อย่างณเดชน์โดยบอกเอาว่าสอนดีกว่ากูอีก ทำเอาคนที่เข้าไปคอมเมนต์แซวความหวานกลับกลายเป็นกดขำแทบไม่ทันแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ